กีฬาจังหวัดประจำจังหวัด เราต้องสารวัตรสถานีสุราษฎร์นครนะครับ ได้ประสานไปให้กับ ด้านทรัพย์สินชีวิตร่างกายนะครับก็ มีส่วนซึ่งวันนี้ ก็ ขับรถ โดยสารรถบัสและรถ ตู้นะครับ ประชาสัมพันธ์จังหวัดครับใน การสนับสนุนครับเราจริงนะครับได้ประชาสัมพันธ์นะครับว่าเรามีบทบาทร่วมกันนะครับในการประมาณนะครับ การท่องเที่ยว
ตัว T จะไม่แสดงผล จะขึ้นไปที่ตัว C ขีดเดียว
มียาบ้า ยาอีนะ ยาไอนะครับ3ตัวนี้ตรวจคือไม่พบขอให้โชคดี
เกิดโครงการนี้มานะครับสืบเนื่องจาก การเกิดเหตุ กับนักท่องเที่ยวในการโดยสารรถประจำทางรถสาธารณะนะครับซึ่งทางรัฐบาลข้อกระตุ้น เรื่องการท่องเที่ยวนะครับซึ่งต้องดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าเรื่องใดนะครับเรื่อง ชีวิตร่างกายทรัพย์สิน เรื่องสุขภาพอนามัยนะครับก็เลยมีนโยบายให้ดูแลท่องเที่ยวจึงได้สั่งการให้ตำรวจชาติและกองบัญชาการท่องเที่ยวนะครับในการดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้อง กับหน่วยงานนั้นๆนะครับซึ่งในวันนี้ครับตำรวจท่องเที่ยวก็ได้จับมือกับ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับก็ สำนักงานปราบปรามยาเสพติดภาค8นะครับก็ได้ร่วมมือกันประสานบูรณาการ ในการตรวจสารเสพติดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนขับรถ มีสารเสพติด นะครับ ไม่มีสารเสพติดเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบูรณาการกันนะครับไม่
ครับ ผมสิริวัฒนาชาติพิรม ผู้อำนวยการส่วนอำนวยการบังคับใช้กฎหมายสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค8สำนักงานปปส.ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่7จังหวัดภาคใต้ตอนบน ในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในกรณีผู้เสพนะครับถ้ามีการตรวจพบเบื้องต้นโดยใช้ชุดทดสอบ นะครับปรากฏผลเป็นบวกนะครับโดยสันนิษฐานว่าอาจจะมีสารเสพติดในร่างกายนะครับซึ่งวันนี้เรามีการตรวจสารประเภทกระตุ้นประสาทนั่นคือยาบ้า ยาไอซ์และก็ยาอีนะครับถ้ากรณีตรวจพบนะครับ ผู้ที่ถูกตรวจก็มีโอกาสที่จะสมัครใจเข้ารับการบำบัด นั่นคือไปสมัครเข้ารับการบำบัดที่หน่วยงานของรัฐ โรงพยาบาลของรัฐนะครับ ไปที่ศูนย์คัดกรอง ซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทุกแห่งจะเป็นศูนย์คัดกรองตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เมื่อไปที่ศูนย์คัดกรองแล้ว ก็จะเข้าโปรแกรมการบำบัดรักษาของสถานพยาบาลนะครับ ระยะเวลา 4 เดือนในการบำบัดรักษาและการติดตามผล 1 ปี โดยติดตามอย่างน้อย 4 ครั้งนะครับ เมื่อผู้นี้ผ่านการบำบัดโดยครบตามเงื่อนไขนะครับ ก็จะไม่มีประวัติอาชญากรนะครับ ก็จะได้รับการ รับหนังสือนะครับ ว่าเป็นผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษา
เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน